สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับลุงหน่องวิศวกรนอกเวลาครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ ที่ลุงหน่องก็จะมาคุยกับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ถือว่าครบ 1 เดือนแล้วนะครับ ที่ลุงหน่องลงคลิปลงไปใน YouTube ครับ ก็ปัจจุบัน โกโก้จันเรามีคลิปอยู่ใน YouTube 35 วิดีโอแล้วครับ มีเป็นวิดีโอแบบยาว เป็น EP เนี่ย ตั้ง 22 EP แล้วครับ ก่อนอื่นลุงหน่องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของลุงหน่องนะครับ คนดูต้อง 30,000 วิวแน่ เกินเป้าไปมากเลยครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยลุงหน่อง จริงๆเป็นคนไม่ชอบเล่นโซเชียลเลยนะครับ แต่ที่ลุงหน่องตัดสินใจลงมาทำ YouTube เนี่ยครับ ก็เกิดจากการที่ลุงหน่องทำสวนโกโก้จันนี่แหละ จนกระทั่งลุงหน่องเห็นดอกเห็นผลของสิ่งที่ลุงหน่องทำ
เห็นแล้ว ก็ จัดการเตรียม
ก็เลยเหมือนกับเราอึดอัด
จะถามเพื่อนจะ
อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆ ที่อาจจะแบบคิดว่า ถ้าเรา ทำแบบนี้แล้วมันจะสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใหญ่เท่าหน้าเลย
ลุงหน่องอยากให้ทุกคนเห็นแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน
หน้าเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูที่ข้างในเป็นยังไง
ก็เลยแชร์ ลงไปในโซเชียลอะครับ อุปกรณ์ที่ลุงหน่องใช้ก็ธรรมดานะ ก็คือช่วงตอนนี้เรายังใช้มือถือถ่ายอยู่เลยนะ ส่วนไมค์ผมก็ไม่ได้ซื้อไมค์ไวเลสมาเนาะ ตอนแรกซื้อไมค์ไวเลสแบบถูกๆมามันเสียงมันไม่ดี ก็เลยไม่ได้ใช้ ก็จะเป็นแบบ ภาพก็จะไม่ค่อยสวยเนาะ เราก็ไม่ได้ลงทุนอะไร นะครับ ถามว่าพอใจกับผลงานวิดีโอตัวเองไหมอะครับ ตอนถ่ายตอนทำอะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรอะครับ ก็คือเราไม่มีประสบการณ์เนาะในการที่จะสื่อสารอะไรพวกนี้ครับ เราเป็นวิศวกร เราก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการสื่อสาร ก็ถ่ายอย่างเช่นกลับไปย้อนดูเนาะ EP 1 ถึง EP 3 อะครับ จริงๆเนื้อหาเราอยากจะแชร์ให้ทุกคนเห็นว่าเรื่องราวของสวนโกโก้จันเป็นยังไง เราก็ถ่ายไป แล้วก็ เราก็มานั่งดูย้อนหลัง เราก็พบว่ามันดูตลกมากๆเลยอ่ะ มันแบบเหมือนเราท่องอ่ะ
เข้ามาทำ
เหมือนเราท่องให้เพื่อนๆฟังอ่ะเนาะ
เกษตรอินทรีย์
เราดูเองเรายังรำคาญเลย เราก็ขำดี
ที่ทุกคน
นะครับ
เคยศึ
ส่วน EP 4 ถึง EP 10 เนี่ยครับมันจะเป็นการเดินเข้าไปภาคสนามเนาะไปดูในแต่ละส่วนของสวนโกโก้จันนะครับมันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของที่เรา อธิบายไปถ่ายไปนะผมกลับไปดูย้อนหลังก็ ตลกอะคือพูดไปแล้วก็ถ่ายมั่วคือถ่ายแบบมือสายไปสายมาอะไรเงี้ยเราก็เห็นแล้วก็ คนฟังนี่ทน คนดูทนเราได้นี่ก็ถือว่าขอบคุณเพื่อนๆจริงๆเลยนะครับก็เลยบอกว่าเราเห็นแล้วเราก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเราว่าเฮ้ยหลังจากนี้ไปเราอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมแล้ว ตั้งแต่ EP
ลักษณะปัญหาที่
12 เป็นต้นมาจนถึง EP ปัจจุบันเนี่ยก็
ถือว่าเป็น ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
คือ แน่นอนตอนแรกเหมือนเราเป็นวิศวกรนะเราอยากจะให้เพื่อนๆนะได้รับอะไรไปเนาะเราก็แบบ
ครับว่าเราได้ทดลองใส่ปุ๋ย เพิ่มน้ำมีน้ำมีอากาศ
อย่างที่บอกบางอย่าง
แสงแดด ดิน
มันยากไปสำหรับเพื่อนๆเรา
ที่มาจาก ปัญหาจากรากและลำต้นได้ครับ
เพื่อนๆที่ฟังอยู่อาจจะไม่ใช่วิศวกรเหมือนลุงหน่องอะเนาะ
และสุดท้าย ปัจจัยที่ทำให้พืชเติบโตครับ
ก็เลย ถ่ายทฤษฎีเข้าไปมากไปเพื่อนๆก็ดูอาจจะเบื่ออะไรเงี้ยก็เราเองแล้วถ้าเราไม่ใช่วิศวกรเราคงดูแล้วเบื่อ
มีน้ำ มีอากาศ แสงแดด ดิน
ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้เนาะเดี๋ยว
แล้วก็แร่ธาตุและอาหารครับ
ก็จะบอกเพื่อนๆว่าลุงหน่องก็จะพยายามทำคลิปที่ เข้าใจง่ายแล้วก็เอาความเป็นลุงหน่องออกมาให้เพื่อนๆดูได้มากที่สุดนะครับ ก็คือเราคงไม่แสดงตัวว่าเราเป็นผู้รู้เนาะแต่ว่าเราน่าจะเอาแรงบันดาลใจจากตัวเราสื่อสารให้เพื่อนๆได้เข้าใจ ในวิธีการที่มัน ง่ายกระชับกว่านี้เนาะเราจะพยายามปรับปรุงโดยเฉพาะในเรื่องของกราฟิกเนาะเรื่องการถ่ายวิดีโอ เรื่องการตัดต่ออะไรเงี้ยเขาเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะ นะครับกับการสร้างคอนเทนต์เนาะก็จะพยายามให้มันครอบคลุมเนาะถึงจุดเป้าหมายให้มากที่สุด แล้วก็เราเชื่อมั่นว่า เราก็ น่าจะเติบโตแล้วก็สร้างประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆดูไปได้เรื่อยๆครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามที่ผ่านมาแล้วกันนะครับก็สัญญาว่าต้องดีกว่านี้ครับขอบคุณครับ ตัวอย่างก็เหมือนใน EP 17 นะครับก็คือ เราเจอปัญหาแบบนี้แหละโกโก้ไม่มีใบหรือเป็นโรครากเน่าโคนเน่าอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยหรือว่าบางทีเราเจอปัญหาต้นโกโก้ปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายปลูกแล้วไม่โตเราก็แก้ปัญหาง่ายๆคือตายแล้วก็ปลูกใหม่ตายแล้วก็ปลูกใหม่อย่างเงี้ยเราไม่เคย คิดที่จะอยากเข้าไปค้นพบเลยว่าจริงๆปัญหาคืออะไรเราจะได้ไม่เจอปัญหาซ้ำซากเงี้ยเพราะนั้นการที่ลุงหน่องได้คุยกับเพื่อนๆผ่าน YouTube เนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้ลุงหน่อง แก้ไขปัญหาทุกอย่างให้มันแบบเป็นรูปธรรมหรือสิ้นซากไปในแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ